ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับมาอยู่กับพวกเราทั้งสองคนนะครับ ที่นี่ตชดน้ำปาด Pod Cast นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการอะไรครับ
วันนี้นะครับเป็น EP พิเศษ
ครับ
ในรายการเลาะรั้วชายแดนนะครับ
เราอยู่ที่น้ำตกภูสอยดาวครับ เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้ก็มา ลาดตระเวนหลักเขตร่วมกับ105นะครับ
ครับ
ซึ่งมี ครับ บุคคลพิเศษ คนพิเศษนั้นคือใคร
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ
ใช่ซึ่งเส้นทางวันนี้นะครับที่จะเดินก็ เราจะร่วมเดินทางกับนักท่องเที่ยวนะครับที่มา
ครับ
เยี่ยมชมมาขึ้นหลักเขตเอ้ยไม่ใช่
ลานสนครับ
ขึ้นลานสนนะครับ
ครับ ก็จะมีบรรยากาศก็อาจจะคึกครื้นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปชมบรรยากาศ
ระหว่างการเดินทาง
กลางๆ ใช่ครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
เคยเดินขึ้นลานสนหรือยังพี่
ก็ครั้งนี้ครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองคงถึงครั้งแรกตามหาคนหายครับคง <laughs> วันนี้วันท้าทายของเราแล้วครับ is
น่าจะไหวอยู่ใช่ไหมพี่
ครับไหวไหวครับตชดลุย
พี่ต้อครับวันนี้มาเดิน
ครับ
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ครั้งนี้นะครับเป็นภูสอยดาวรอบที่2นะครับ ก็ ครั้งแรก เอ้ยไม่ใช่ดิ3ครั้งครับ ครั้งแรกมาหาคนหายครับ ครั้งที่2ก็คือมาถ่ายรายการ ก็ครั้งนี้ก็ มาทำภารกิจครับ แล้วก็มา cover VIP ของหัวหน้าหน่วยนะครับ
ลุงครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
สบายใจดีครับมาธรรมชาติ
คิดว่าจะเดินขึ้นไหวไหมวันนี้
ก็ น่าจะไหวอยู่นะครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงป้าย เส้นทาง เดินขึ้นสู่ลานสนภูสอยดาวนะครับซึ่งระยะทางที่ป้ายบอกก็คือ 6.5 กิโลเมตรนะครับ
แต่ระยะจริงเท่าไหร่ครับ
ระยะจริงก็ประมาณ 8 กิโลได้เนาะ
ไม่ครับ
รอบที่แล้ว
11.5 ครับ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกครับ
11.5 เลยเหรอ
ใช่
โอเค
ครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ก็เป็นบริเวณ ตีนเนินสงญาตินะครับ เพราะว่าเนินสงญาติจะอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นเนินแรกนะครับของการขึ้นลานสนภูสอยดาวนะครับ ก็
ตำรวจป่าของจริง ต้องอยู่ในป่า อย่าไปหลง ไหลในความเจริญในเมืองมากนัก ภาพจิตใจ ของผู้ปฏิบัติงาน ตามแนวชายแดน ว่ามีร่างกาย แข็งแรงหรือเปล่า ตามนโยบาย 3S Strong Smart Smile
อยู่กับผู้หมวดหล่อครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับที่ได้มาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอย่างนี้
มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อ่า สามครั้งครับ
โอ้ ขอสามคำครับ
สดชื่นจังอะ
สดชื่นจังนะครับ โอ้โห ครับผม ครับ เส้นทางนี้ครับก็จะเป็นขึ้นเนินปราบเซียนครับ แต่ที่ผมยืนอยู่นะครับ จะเป็นเนินสงญาตินะครับ เนินปราบเซียนก็ค่อยๆขึ้นแต่ระยะทางจะยาวกว่าเนินสงญาตินะครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้เหนื่อยครับ อันนี้
โอ้
VIP ของเราไม่พักเลยครับ
ไม่เคยพักเลย แต่เรา
ฟิตมากครับ เราต้อง ตามไม่ทันครับ เพื่อเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ
คือเรา
ทีมงานจาก105ใช่ไหมครับ
105ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
105อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เราไม่ท้อ เราจะเดินต่อไป ชีวิตยังไม่จบแค่นี้ครับจุดหมายปลายทางอยู่ข้างหน้าครับ สู้ๆ
ครับ ตอนนี้ก็ถึงจุด พักบริเวณ
ยังอีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับตรงนี้
ใช่ใช่
เนินอะไรนะครับ เนินปราบเซียนเนาะ
เดินปราบเซียนครับ
ครับ
ต่อไปก็เป็นปากกอ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาครับ เราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวดูครับ ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับ คณะนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีใจรักนะครับ ที่เดินป่านะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้ที่ได้มาเดินป่า
เอาจริงๆ
ครับจริงๆครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย แต่คืออยากมาเที่ยวใช่ไหมโอเคใช่ไหม
โอเคครับโอเคสวยครับสวย
อันนี้ก็คือมากลุ่มเดียวกันใช่ไหมครับ
มากลุ่มเดียวกันค่ะ
ครับคาดว่าจะมาอีกไหมครับ คิดว่า
รอบนี้รอบที่สามแล้วนะคะ
อ๋อรอบที่สามของปีนี้ไม่หรือเปล่า
ขิงอะไร ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ปีที่สามอยู่เนาะใช่ไหม เอาก็พี่เขาเชิญมาพี่เขาหลอกมา
อ๋อโดน
แต่ว่านี่มาขึ้นยอด
มาขึ้นยอดครับมาขึ้นยอดครั้งแรก
แต่เราไม่ได้ขึ้นเราขึ้นไปแล้ว
ขนาดโดนหลอกมายังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับดูแล้ว ครับกล้อง
อุ้ยมันมีอะไรให้ดูเยอะไงพี่ข้างทางระหว่างทางอะไรเงี้ยเอออย่างเช่นทางนั้นเนี้ยทางนั้นเนี้ยอะไรพี่ตัดออกนะ เดี๋ยวเดินตามไปดูที่ช่องนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ
จาก105ใช่ไหมครับ
ตชด315ครับ
315
หลักการครับ
เดินขึ้นมานี่กี่รอบนะครับเนี่ย
อันนี้ครั้งแรกครับ
แล้วปกติที่ว่ามารวหลักเขตนี่ใช้เส้นทางไหนกันครับ
เส้นทางนี้แหละครับ
อ๋อใช้เส้นทางเดียวกับนักท่องเที่ยวเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อยมากครับแต่ไหวครับสู้ครับ
เป็นไงครับตอนนี้
ตามไม่ทันผู้กำกับเลยครับ
แข็งแรงมากเลยนะ
ฟิตมากครับ ผบครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงอ๋อครับผมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้บังคับกองร้อยที่5นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เหนื่อยอยู่ครับ <laughs> ก็
ตอนนี้กำลังจะตามผู้กำกับไปใช่ไหม
ตามภูมิกลับไปครับภูมิกับนำหน้าไปแล้ว
ผมก็ตามไม่ทัน ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับโอเคเดี๋ยวตามมาขึ้นไปครับ
ครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เนินป่าก่อแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เวลา 11 โมงนะครับก็ เราตามไม่ทันผู้กำกับนะครับก็เดินไปก่อน เหนื่อยไหมครับครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางเนิน ป่าก่อกับเสือโคร่งนะครับ และ ตรงนู้นนะครับเห็นไหม เนี่ยครับจะเป็นยอด เนี่ยครับ เนินมรณะครับ คือมองคนไม่เห็นเลยครับตอนนี้ ซึ่งมันสูงมากครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ อยู่ตีนเขา เนินเสือโคร่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป มุ่งหน้าขึ้นเนินเสือโคร่งแล้วก็เนินมรณะนะครับ เป็นกำลังใจให้ กับทีมงานเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ดูเหมือนนักท่องเที่ยวเขาจะแบบ มีความสุขแล้วก็แฮปปี้กันมากครับที่ได้เดินป่านะครับ ผมก็รู้สึก ดีใจนะครับที่เห็นคนรักธรรมชาตินะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เนินสุดท้ายครับเนินมรณะครับอีก 1.5 กิโลครับ แต่ยอดอยู่บนนู้นนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นคนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็พักทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินกันต่อแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เดินใกล้ถึง ลานสวนภูสอยดาวนะครับลานกลางเต็นท์อีก500 เมตรนะครับ เหนื่อยมากเลยครับ
ครับและตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไป ดูหลักเขตที่35ครับ นำ เหนื่อยครับนำโดยหัวหน้าหน่วยครับผู้กำกับของเราเองครับอยู่ข้างหน้าแล้วครับท่านอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ซึ่งไม่เป็นใครไหนไกลเลยครับ ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของผมเองนะครับ ท่านพันตำรวจเอกอดุลสิริสิทธินันท์นะครับ เป็นผู้กำกับการกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 จังหวัดพิษณุโลกของผมเองนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่กับท่านนะครับ ก็อยากจะสอบถามความรู้สึกแล้วก็ที่ได้ขึ้นมาบนภูสอยดาวครับ
วันนี้ก็พาตชด.ซึ่ง รับผิดชอบ เกี่ยวกับ แนวชายแดนไทยลาว มาดูหลักเขต ที่ ครับ35ใช่ไหม
ใช่ครับ 35
นะ ซึ่งอยู่ที่ภูสอยดาวมันเป็นภารกิจของตชด.อยู่แล้ว นะเรื่องการสำรวจหลักเขต โดยปกติเนี่ยการสำรวจหลักเขตเนี่ยมันจะ สำรวจร่วมกับ ฝั่งทหารฝั่งลาว นะแต่วันนี้ ถือโอกาสมาก่อนเดี๋ยวทางการทีอีกทีหนึ่งก็น่าจะมีการสำรวจร่วม นะครับแล้วก็ของเรามีอีกหลักเขตหนึ่งอยู่ที่
ที่ครับ
ภูเมี่ยง ความสูง 2,100 เดี๋ยวจะให้ผบ.ร้อยขึ้นไปสำรวจก่อน นะเดี๋ยวผมทีมงานนะผมกลับนี่ยังไงต้องไป นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ดีนะครับมา สำรวจพื้นที่ ตามภารกิจหลักของตำรวจตระเวนชายแดนเลย เรื่องการป้องกันแนวชายแดน นะครับก็ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็จะไปอีกหลักเขตไหนเนี่ย
ครับ35 36
36นะ
ที่อยู่บนยอดภูเมียงครับ
หลังจากนั้นหลังจากหลักเขต36ไปก็ยังไม่สามารถปัก ดันได้เขายังมีปัญหา อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นหลักเนี้ยถือว่าเป็นหลักรองสุดท้าย หลัก36คือหลักสุดท้าย นี่เป็นหลักเขตแดนที่ดีมากนะเพราะมันอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งวันนี้คนเยอะมาก เยอะมากเต็ม อะไรนะเต็มความจุเต็มพิกัดที่ อุทยานรับนักท่องเที่ยวได้ นะ ก็ ออกมากี่คนวันนี้10 กว่าคน นะแต่เดินผ่านอยู่ไม่กี่คน นะ จะมาที่นี่ต้องแข็งแรงนะ ก็บอกอยู่ตชด.นี่ต้อง 3S ไง strong แข็งแรง smart ต้องเท่ นะต้องบุคลิกดีแล้วก็ smile นะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสกับประชาชนทั่วไป หรือกับทุกคนนะ 3S strong smart smile เนี่ยนะต้องอยู่ในตัวตชด.ใครเห็นก็จะได้รู้ นะไม่ใช่ว่า นะจะให้พัฒนาบุคลิกภาพด้วย นะครับนะโอเค
ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่ผู้บังคับบัญชานะครับ ได้มาสังเกตการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ก็ครับสำหรับภารกิจ1 วัน2 วัน 1 คืนนะครับ ของเราก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จะเป็นการเดินลงจากหลักเขตที่35ครับซึ่งอยู่ที่โบราณสนนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะ ลงไปแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ และสุดท้ายนะครับก็ อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ช่วย กดไลค์กด Subscribe ติดตามเพจที่นี่ตชด.น้ำปาดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ